Powerbank ที่สามารถชาร์จได้และสามารถเล่นเกมได้นะครับผมมาส่งแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะสามารถชาร์จแบตได้ แล้วก็สามารถเล่นเกมได้จริงๆหรือเปล่า แล้วมันจะน่าสนใจขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้เลยครับ ไปกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่กับ เจ้า Powerbank ที่สามารถชาร์จได้และสามารถเล่นเกมได้นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะใช้ได้จริงๆหรือเปล่านะฮะ ทั้งสองฟังก์ชันที่มัน เคลมไว้ในแอปส้มนะครับผม เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการรีวิวไปเรื่อยนะฮะ อี พี นี้ก็เป็น Powerbank นะครับผม Powerbank ตัวนี้นะครับผมก็เราสั่งซื้อมาจากทางแอปส้มอีกแล้วนะฮะ เราจะเป็นแฟนพันธุ์แท้แอปส้มกันอยู่แล้วนะครับผม เจ้าตัวนี้เนี่ยมี ราคาประมาณ เจ็ดร้อยเนาะโดยประมาณนะครับ เป็น power bank นะฮะ ก็หน้าตาเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ดู นะฮะ จะมีอ่าจอยสติ๊กเกมอยู่ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไงนะครับ แต่เรามาดูรอบๆกันก่อนนะฮะ ตัวนี้ก็เป็น power bank บรรจุไปด้วยแบต หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์นะครับ ตรงนี้นะ อ่า เห็นไหมอ่า โอเคนะครับ แล้วก็มีอ่าพอร์ตอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในนะฮะ แล้วก็มีจริงๆที่ร้านมีอ่าน่าจะมีทั้งหมดสามสีนะครับ มีสีชมพู สีแดง แล้วก็สีเขียว ซึ่งตัวนี้ก็เป็นสีเขียวนะครับผม อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ มาแกะกล่องกันเลยว่าข้างในจะมีอะไรกันบ้างนะครับผม โดยลักษณะด้านในนะครับผมนี่ โอ้ ดีเทลดีนะ แล้วก็มี ฟิล์มกันมาให้ตรงหน้าจอนะครับ อ๋อ มีไอ้พวกนี้เยอะแยะเลยนะครับผม ดูสิ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า มีอะไรข้างในกล่อง ที่แถมให้มาบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะดูเจ้าพระเอกของเราก่อนนะก็คือ ตัว power bank นะครับผม ตัวนี้เลย ก็น้ำหนัก ไม่หนักไม่เบาจนเกินไปนะครับ แต่ว่าก็ยังมีความหนักอยู่นะ เนาะ นี่ครับ ทั้งสองด้านนะฮะ อ่า ตอนนี้ก็จะมีแบบบอกไว้นะครับ ก็อย่างแรกเลยนะฮะ อย่างแรกเลยที่เราเห็นอยู่ก็ตัวนี้จะเป็น ตรงเนี้ย ตรงกลางเนี่ยนะครับ จะเป็น จอยควบคุม ของ สำหรับไว้เล่นเกมของเจ้าตัวนี้นะครับผม จะเป็นแบบปุ่มเดิน เนี่ย แล้วก็เป็นปุ่ม ปุ่มกด พวกสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมเหมือนใน PlayStation นะนะ แล้วก็มีสามปุ่มนี้นะครับผม สามปุ่มนี้จะมี Select Start Reset เหมือนกับเกมเกมบอยเลยคล้ายๆ แล้วก็ตรงนี้เป็นจอแสดงผลนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้านบนกันต่อเลยนะครับผม ด้านบนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ปุ่มตรงกลางนี้ก่อนเลยฮะ ปุ่มตรงกลางตรงนี้ กดหนึ่งที แล้วมันจะขึ้นไฟเห็นไหม ว่า power bank เรามีแบตเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตรงนี้เอาไว้ต่อกับสายสายพวกสายตัวเนี้ยนะครับ อ่า ที่เขาแถมให้มานะฮะ น่าจะเอาไว้ต่อกับทีวีหรืออะไรสักอย่างนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม แต่เขาแถมมาให้เนาะ อ่า มีใส่เอาไว้ใส่รูตรงนี้คิดว่านะครับ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้จะสไลด์ได้ พอสไลด์แล้วมันจะเปิดเกม สไลด์ปั๊บ มันจะขึ้นเกมนี้เลย อ่า อันนี้ เนาะ แล้วก็มีตรงนี้ครับผม ตรงนี้ไว้สำหรับเพิ่มเสียงนะครับ ถ้าเลื่อนขึ้น อ่ะ ปุ่มตรงนี้นะครับ ถ้าเลื่อนขึ้นก็จะเปิดเสียง อ่า ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ปิด โอเค อ่า ต่อไปนะครับผม ต่อไปเป็น Type Port ที่เขาให้เรามานะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลย นะ มี ยู เอส บี สองข้างไว้ชาร์จนะครับผม แล้วก็เจ้าตัวนี้ชาร์จแบตโดยใช้ Type C นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี ที่สามารถต่อกับจอยเกมที่เขาให้มาได้นะครับผม โอเค อย่างที่สองเขาก็แถมสายชาร์จให้นะครับ เป็น ยู เอส บี to Type C นะครับ อ่า จะเป็นสีขาวๆอย่างนี้เนาะ อ่า ไว้ให้เราชาร์จกับเจ้าตัว power bank นะครับ อันที่บอกเลยคือแถมสายเจ้าสามสีนี้เนาะ น่าจะเอาไว้ต่อกับอะไรสักอย่าง ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ น่าจะต่อกับพวกลำโพงหรือเปล่า อ่า และสุดท้ายเลยที่เขาแถมมาให้ก็คือจอยเกมนะครับ เอาไว้เล่นเกมที่มันเล่นได้สองคนใน ใน power bank ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลองให้ดูกันเนาะ สุดท้ายก็สุดท้ายจริงละ <laughs> สุดท้ายจริงก็คือคู่มือนะครับ คู่มือในการเล่นของเขา เราก็สามารถมาดูในนี้ได้ว่า ว่าเจ้าตัวนี้มันทำงานยังไงเนาะ แล้วก็พวกสายที่เขาแถมมาเนี่ย มัน มันใช้ยังไง ก็สามารถดูได้ในเจ้าคู่มือตัวนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดสั่งซื้อไปนะฮะ อ่ะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปชาร์จกันให้ดูเลยนะครับ ว่ามันชาร์จติดไหมเนาะ ตอนนี้แบตของเรามีอยู่สามก้อนนะครับ เราจะชาร์จกับ iPad ของเรานะฮะ มันก็ชาร์จได้แหละ เป็น power bank ทำไมจะชาร์จไม่ได้ เออ ถามอะไรแปลกๆวะ อ่ะ นะฮะ เรามาดูกันนะครับ อ่ะ ชาร์จได้นะ ปกตินะครับ เห็นไหม อ่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูกันว่ามันจะเล่นเกมได้สองคนหรือว่าคนเดียวเนี่ยมันเล่นได้จริงๆไหมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
A few moments later.
อ่ะ โอเคครับ มาถึงฟังก์ชันที่ทุกคนอยากจะรู้กันแล้วว่ามันสามารถเล่นเกมกันได้ไหม เมื่อกี้เราเปิดให้ดูไปแล้วนะ ในช่วงต้นคลิปก็เปิดได้นะครับ แต่เรายังไม่รู้ว่ามันเล่นได้ไหม เดี๋ยวเรามาเปิดตรงนี้เลยนะครับ กดตรงนี้สไลด์เพื่อเปิดเกมเหมือนเดิมนะฮะ อ่ะ เกมก็จะมาแล้ว เพิ่มเสียงหน่อยก็ได้ อ่า แต่เราจะปิดไว้เดี๋ยวเราลิขสิทธิ์นะครับ ก็จะมีภาษาให้เลือกสองอันเลยอย่างแรก ภาษาจีนกับภาษาอังกฤษแน่นอนละฮะ เราเลือกภาษาอังกฤษแน่นอน แล้วเรากดหรือสตาร์ท อ่ะ กดสตาร์ทนะครับผม แล้วกดสตาร์ทไปเลยเพื่อเลือกนะฮะ อ่ะ ในนี้เขาเคลมว่ามีทั้งหมด ห้าร้อย เกมนะ นี่เห็นปะ เนาะ นี่เราเลือกได้เลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูว่า ห้าร้อย เกมจริงไหม โอ้ยทุกคนจริงด้วย ห้าร้อย เกมนะครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาดูว่ามันแต่ละเกมเป็นยังไง เราไปดูกัน Angry Bird ก็ได้ กดสตาร์ทนะครับทุกคน เลือกเกมแล้วเรากดสตาร์ทไปเนาะ อ่าลองดูที่มันเล่นยังไงวะ อ๋อ episode ให้เราเลือก episode นะ เราอยู่ episode แรกเราไม่เคยเล่นนะครับ อ่ากดตัว X ตรงนี้ ใช่ไหม <laughs> อ่าเลเวลแรกเนาะ เราเลือกไปเลเวลแรกเลยนะครับ แล้วเราก็ไม่รู้นะมันเล่นยังไง เล่นเหมือนในโทรศัพท์แน่เลย ให้เรากดตัวไหน โอ้โห โหแหลกเลยนะทุกคนนะ เฮือ <laughs> อ๋อปรับองศาได้ อ่ะคงงั้นแหละ เมื่อกี้อยู่ตรงกลางใช่ไหมโป๊ะ แน่นอนโดน ชัวร์ ปาปาบนี่เป็นไง เอาเห็นไหมนะ อ่ะ มาต่อกันเลยครับทุกคน เราได้ทั้งหมด สี่พันห้าร้อย แต้มแล้วนะฮะ สี่พันห้าร้อย แต้ม มาเรามาต่อกันเลย เอาเมื่อกี้ไม่ได้ดูเลย ยิงไปก่อน เปิดเชิงไปก่อน วับ เอาไม่โดน ไม่โดน เอียงหน่อยอ่ะ ไม่โดนก็เอียงหน่อย ฟูฮู ไปนะฮะทุกคน สู้ โดนตัวเดียว โอ้จ่อยเลย ผ่านไม่ได้กูลงเลย โดนไหมทุกคน เฮ้อโดน เรียบร้อยครับ เราผ่านกันแล้วนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากจะเปลี่ยนเกมนะครับผมไปกดปุ่ม reset ตรงอันที่สามได้นะครับ มันก็จะ ขึ้นไปหน้าเดิมให้ แล้วเราก็กดเลือกภาษาอังกฤษ แล้วกดสตาร์ทเหมือนเดิม นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองอีกสักเกมหนึ่งอ่ะ เกมแข่งรถก็ได้ X Racing ไปลองดูซิ X Racing กด start เลย มาเล่นสองคนได้นะทุกคน แต่เราลองเล่นคนเดียวก่อน โอเค ไปสาม สอง หนึ่งปูนเออนะ แมนแมนโอ้ย โอ้พังพังพัง เบียดกันอยู่สองเลนไอ้ห่า โอ้ยขอโทษครับผู้คำเมีย โอ้ยอะไรวะเนี่ยเอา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  เอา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  มันกวนนะ มันกวนส้นนะอันเนี้ย อันนี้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  โอ้ยลื่นลื่นลื่นบิดขวาครับทุกคนเราปาดขวาเข้ามา ปาดขวาสว่างผล โอ้ยแม่งปาดตามปาดตาม เอาเดเอาเดเอาเด มันกวนมันกวนมากเลยนะดูเด โคตรกวนเลย แล้วเบรกเบรกไงก็ไม่รู้นะเอาไม่รู้เอาเบรกคือตัวนี้ปะไม่แน่ใจ เออจุดมันมันเร็วกว่านี้ได้ไหมโอ้ชนอีกแล้วเป็นเกมสมัยวัยเด็กสมัยเกมคอนโซลเกมตลับอะนะ คล้ายๆอย่างนั้นนะครับ ก็มันก็มีให้เลือกเล่นหลายเกมนะอืมถือว่าเป็นสนุกสนุกอะเราชาร์จแบตไปด้วยเล่นเกมไปด้วยแต่ว่า แน่นอนอะถ้าเกิดว่าเราเล่นเล่นเกมไปด้วยมันก็จะทำให้แบตลดลงเยอะขึ้นนะครับ เนาะ ก็อันนี้ก็อ่ะถ้าเล่นเกมก็ save ไปด้วยหรือไม่ก็หา power bank ซึ่งอันนี้เป็นเหมือนแบบว่า มันก็ชาร์จได้แล้วมันก็เล่นเกมได้ผมก็เลย มันมันดูน่าสนใจเนาะ เราก็เลยลองดูอ่ะเดี๋ยวเรามาเล่นสองคนกันนะครับโดยการที่เราจะ เสียบเจ้าจอยตัวนี้เข้าไปจอยสีแดงโดยจอยสีแดงมันจะเป็น type นี้นะครับ ให้ตัวนี้เนาะ ให้เราเสียบตรงรูข้างบน Type C เนาะ ปึ๊บ ชึบ โอเค มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะ มันจะ มันจะมีรู Type C อยู่ข้างล่างนะครับ รูที่เอาไว้ชาร์จแบตเนาะตรงนี้ อ่ะ แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เสียบข้างบนเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูทีนี้เราจะเล่น แน่นอนระดับผม Contra แน่นอน Super Contra ลุย อ้าว กดผิด อ่ะ ลุย กดไอ้พวกนี้ไม่ได้นะครับ ให้กดคำว่า select เพื่อเลือกว่าจะเล่นคนเดียวหรือเล่นสองคนเนาะ สำหรับเกมนี้นะครับ อ่ะ เราเล่นสองคน ไป ลุย เล่นสองคนนะ อ่ะ เราไม่ได้ไปไหนเลยครับ เราอยู่อย่างนี้เลย เห็นไหมทุกคน อ่ะ ยิง ยิง อันนี้จอยแรกนะครับ จอยที่เราบังคับอยู่ตรงนี้คือจอยแรกนะ กระโดดได้ ยิงได้ อ่ะ ปกติ นอนได้ นอนได้ ยิงได้ อ่ะ จอยสอง เรามาเล่นจอยสองกันบ้างนะครับ อ่ะ จอยสองนะครับ อ่ะ ตายซะแล้วจอยสองกู อ่ะ เอาใหม่นะครับ นี่จอยแรกนะครับ จอยแรก จอยแรกยิงได้ปกตินะ กระโดดได้ กระโดดได้ ยิงได้นะ ปกติ อันนี้มองเห็นหรือเปล่ามันไม่รู้เหมือนกันนะ ยิงได้ปกติเลยเนี่ยเห็นปะเอาจอยสอง อ่ะเห็นปะ กระโดดได้ยิงได้ครับ ผมเดินได้ เดี๋ยวลองใหม่ลองใหม่ เล่นมันจะลำบากหน่อยรีวิวคนเดียว <laughs> เพราะว่ากล้องก็ต้องถือ โอเค นี่เนาะ หมอบได้ครับ ขึ้นได้ เห็นไหมจอยสอง ผมเล่นนะ ยิงนะ ยิงเห็นปะ เมื่อกี้ตาย โอเค กระโดดยิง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  อ่ะ ตายแล้ว กระโดดยิง ยิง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  เดินไปข้างหน้าได้ครับ ตัวสีแดงนะ จอยสอง เนาะ ยิง โอเค ประมาณนี้ นะครับ มันจะประมาณนี้เนาะ อ่า เดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยนะฮะ เจ้าตัวนี้ก็สามารถที่จะเล่นเกม คนเดียวหรือสองคนก็ได้ แล้วก็มีห้าร้อยเกมจริงๆนะครับผม เอ่อ ก็สำหรับคนที่เอาไว้แก้เบื่อแล้วกันเนาะ แล้วก็สามารถชาร์จแบตได้ด้วย ก็ระวังเรื่องของการเล่นเกม เพราะว่ามันจะกระทบกับแบตแบตที่เราชาร์จเข้าไปนะครับ มันก็จะแบบว่าหมดไวอะไรเงี้ยเนาะ เอาละครับทุกคนครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างกับเจ้าตัว Powerbank ตัวนี้นะฮะ ราคาก็ไม่เกินเจ็ดร้อยบาทประมาณนั้นนะครับ ในแอปส้มนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ร้านที่ขายเจ้า Powerbank ตัวนี้ไว้ให้นะครับ ในใต้ description นะครับผม มันก็เหมือนแบบว่าเราเอาเกมไปเล่นอะฉบับ ฉบับเล็กๆอะเกมที่มันเล่นได้สองคนแก้เบื่อ เนาะ อันเล็กๆเลย ก็ดีนะ ได้ย้อนวัยเหมือนอยู่ในยุคของ ตอนเด็กๆนะครับ ที่เราเล่นเกมตลับเกมอะไรกันเนี่ย แฟมิคอมอะไรเงี้ยเนาะ ก็ดีดีดีโอเคอยู่ ในความรู้สึกผมก็โอเคนะ ในราคาประมาณนี้เนาะ แต่ก็อยู่ที่การตัดสินใจของท่านผู้ชมทุกท่านว่าอยากจะซื้อหรือเปล่านะครับ ไว้เจอกัน อี พี ต่อไปนะครับ สำหรับ อี พี นี้ใครที่ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็เจอกัน อี พี หน้าว่าเราจะมารีวิวของอะไรอีกนะครับผม สำหรับวันนี้เจ้า Powerbank ตัวนี้นะครับ ต้องลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ